บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการกฏหมายน่ารู้กับ วิทยุเสียงสันตินะครับ อ่าผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ อ่าเป็นเรื่อง ที่เกิดขึ้นจริงนะ ทั้งในข่าวด้วยแล้วก็มีคนรู้จักเนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟังเรื่องจริงด้วยนะครับคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ <coughs> มันมีกล้องวงจรปิดเลยนะครับ เอ่อคือคนนี้พรรคพวกกันนี่แหละเขาจอดรถไว้หน้าบ้านนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะก็มี ไม่รู้ยังไงมันมาลักรถ ไอ้โจรเนี่ยมันมาลักลักมอเตอร์ไซค์ต่อหน้าต่อตาเลยต่อหน้าต่อตาเจ้าของบ้านต่อหน้าต่อตากล้องวงจรปิดเลยนะครับ คือในระหว่างที่มันสตาร์ทเนี่ยเขาก็ได้ยินไม่รู้มันใช้วิธีอะไรนะหักคงหักคอไอ้ต่ออะไรสายตรงสายตรงเนี่ยนะมันก็สตาร์ทรถช่วงที่มันจะกลับรถเนี่ย <coughs> เจ้าของเขาได้ยินก่อนเนี่ย ช่วงที่เขาจะเดินมาที่ที่ที่หน้าบ้านพอดีนะครับกลางวันแสกๆเลย เสร็จปุ๊บก็เห็นเลยว่าเอ้ยมันมันลักรถไป ก็วิ่งไล่ตามเผอิญว่าช่วงที่มันจะจะเลี้ยวรถอ่ะช่วงที่มันจะกลับรถอ่ะเขาก็ไล่ตามทันก็ ชกต่อยอะไรไปกันเอาก็ออกมาจากบ้านก็ตีเตออะไรมาเลยนะรถมันก็ล้มพอรถล้มก็อาจจะตุบตับตุบตับไปสักสองสามทีอันนี้กรณีที่หนึ่งหรืออันที่สอง <coughs> ช่วงที่มันกลับรถเขาก็ไล่ตามอันนี้มันก็เป็นซอยในหมู่บ้าน ก็เจอคนในหมู่บ้านเอ้ยโจรโจรขโมยรถคนนี้เขาก็ถีบเลยพลเมืองดีเนี่ยเขาก็ถีบ ถีบรถล้มแล้วก็ไอ้คนร้ายเนี่ยได้รับบาดเจ็บ อันนี้ก็มาสู่คำถามว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นเจ้าของรถหรือเราเป็นพลเมืองดีในระหว่างที่มันขี่หนีเนี่ยแล้วเราถีบให้รถมันล้มมันจะได้ขโมยต่อไปไม่ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการทำร้ายร่างกายไอ้คนร้ายหรือเปล่าเออเออก็น่าคิดนะ ก็อย่างนี้คือพื้นฐานก่อน มันทำร้ายร่างกายอยู่แล้วนะครับเราไปถีบเขาอ่ะ บางคนเอ้ยโอ้โหทนายแจ็คพูดงี้ได้ไงมันก็ตอบตามกฎหมายก่อนเลยฮะ แต่ว่าการที่ ไอ้โจรเนี่ยมันมาขโมยรถเราเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นภยันอันตรายที่ละเมิดต่อกฎหมายนะครับ แล้วก็ตัวบทก็บอกต่อว่า ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหกสิบแปดนะตัวบทก็บอกว่าเป็นภยันอันตรายอันใกล้จะถึงไอ้นี่ไม่ใช่มันไม่ใช่ไกลจะถึงเลยมันถึงแล้วด้วยแล้วมันกำลังจะเลยไปด้วยนะครับเราเนี่ยนะครับในฐานะเจ้าของรถมีสิทธิ์ป้องกันทรัพย์สินของตัวเองหรือเราในฐานะพลเมืองดีที่เดินผ่านมาแล้วถีบรถมาล้มเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะป้องกันทรัพย์สินของผู้อื่น ก็ถือว่าเรามีสิทธิ์ที่จะ ทำร้ายมันพูดง่ายๆถามว่าเป็นทำร้ายร่างกายไหมเป็นแต่ว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายร่างกายมันเพื่ออะไร เพื่อป้องกันการขโมยรถของเราไปนะครับ นะครับเป็นการป้องกันสิทธิของตนเองหรือป้องกันสิทธิของผู้อื่นให้พ้นจากภยันอันตรายซึ่งละเมิดต่อกฎหมายถือว่าเป็นการกระทำโดยพอสมควรแก่เหตุแล้วก็เป็นการกระทำโดยป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายเราเนี่ยไม่มีความผิด อันนี้กรณีที่หนึ่ง อันที่สองถ้าสมมุติว่า ในในข้อในการถามเนี่ยเขาบอกว่าถ้ารถมันล้มแล้วเนี่ยแล้วเราไปตีซ้ำเนี่ยมันยังจะอ้างป้องกันได้ไหม คือคำตอบมันมีสองแนว คือเวลามันล้มปุ๊บเนี่ยภยันอันตรายมันมันมันพ้นไปแล้วอะนึกออกว่ามันมันก็โมยต่อไม่ได้แล้วแล้วเรายังไปตีเนี่ย เราก็อาจจะโดนข้อหาทำร้ายร่างกายก็ได้นะแต่เราอาจจะอ้างบันดาลโทสะเรื่องของโมโหอะไรก็ว่ากันไปก็รับโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าถ้าอีกแนวหนึ่งเนี่ยเราก็จะบอกได้ว่า ไอ้ที่ไปตีซ้ำเนี่ยกลัวว่าหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวพอรถมันล้มเนี่ยมันลุกขึ้นมาแล้วมันจะขี่ต่อ ก็เลยต้องจัดซ้ำไปสักสองสามดอกให้มันหยุดหรือ มันล้มขึ้นมาเดี๋ยวไอ้โจรมันโมโหตัวมันใหญ่เดี๋ยวมันจะมาทำร้ายร่างกายเราเราก็ตีมันซ้ำกันที่มันจะมาทำร้ายร่างกายไอ้แบบนี้ก็เราก็ยังมีสิทธิ์ก็ถ้าทำไปพอสมควรแก่เหตุเนี่ยมันก็ยังถือว่าเป็นการป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุอ่าไอ้นี่แต่ถ้าสมมติโอ้โหแบบพอมันล้มแล้วไปไหนไม่ได้รถยังทับตัวมันอยู่แล้วไปถึงไปลุมกระทืบมันซะแบบ ปางตายเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยถือว่ามันเกินสมควรแก่เหตุมันก็อาจจะโดนเรื่องของเอ่อการทำร้ายร่างกายไอ้ตอนแรกเนี่ยโอเคได้ ถีบรถล้มอ่ามันยังพอได้กระโดดถีบมันให้รถมันล้มมันจะได้ไปต่อไม่ได้ไอ้เนี้ยอ้างป้องกันได้แต่ถ้ามันแบบ มันมันยุบไปแล้วมันมันอยู่กับที่ไปแล้วแล้วแบบโอ้โหซัดมันแบบเต็มที่เนี่ยนะครับก็อาจจะโดนเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะครับแต่ว่าโอเคแหละบางคนอาจจะบอกว่า แหมมันก็น่าโมโหนะรถยังผ่อนไม่หมดเลย <coughs> มาลักไปแล้วรถคันนึงเจ็ดแปดหมื่นนะมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้นะคันนึงแพงนะ แล้วมันมามันมันมาลักไปเนี่ยแหมมันก็ต้องโดนนะคือพูดกันนะมันก็ต้องโดนสัก ตบสองตบอะนะฮะก่อน <laughs> ก็คือแบบไม่ที่แบบพูดแบบโลกไม่สวยเลยนะ คือมันก็ต้องโดนแล้วตบสองตบอะก่อนก่อนจับส่งตำรวจนะครับก็เอาแบบพอหอมปากหอมคอพอนะตบสองตบไปนะครับแล้วก็จับมันส่งตำรวจอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่ะวันนี้ก็นะครับพอเป็นแนวทางนะครับแต่ท้ายที่สุดก็คือ ล็อกคอให้ดีบางทีเดี๋ยวนี้ล็อกคอไม่พอนะต้องล็อกโซ่ล็อกดิสบงดิสเบรกด้วยนะครับแล้วก็เรื่องเรื่องสำคัญก็คืออย่าไปจอดรถแบบคากุญแจไว้ถ้าคากุญแจนี่หวานโจรเลยนะไปถึงบิดกุญแจปุ๊บไปปื๊ดไปเลยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อ มุสลิมออนแอร์